อ่ะ สวัสดีครับผมทุกคนครับผมอยู่กับผมกัปตันไทยแลนด์เหมือนเดิมครับก็ไม่ได้โดนแบน ID แต่อย่างใดนะผมไม่ได้ใช้โปร <laughs> อ่ะกลับมาแล้วนะครับคือผมเนี่ยไม่สบายก็พอหาย ดีแล้วแหละนะครับผมก็กลับมาทำคลิปกันต่อนะครับคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับ Assassin นะครับสาย PVP นะฮะผมซึ่งผมเนี่ยพูดกันตามตรงนะก็คือเป็นสายที่ผมเพิ่งลอง test อาจจะแบบยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับถ้าใครมีความเห็นที่ดีกว่าก็แนะนำมันเข้ามาได้นะฮะอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยสวมใส่อะไรบ้าง อัพ skill อะไรบ้าง และอัพ rune ยังไงบ้าง มาดูกันครับ เริ่มจากของสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ของสวมใส่เนี่ยผมจะใส่เซตนี้นะก็คือทางด้านของเป็นทางด้านมีดนะครับที่ใส่การ์ด โนวิด <laughs> ไม่ได้แนะนำให้ใส่การ์ดโนวิดนะครับ ใส่การ์ดไฮด้าจะดีที่สุดแต่ผมไม่มีนะ คือผมก็แค่เอามายัดไว้ว่าอย่างนั้นแหละนะครับอ่ะใส่วัวใบหนึ่งถามว่าทำไมต้องใส่วัวใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำ combo การ์ดวัวยัดสมุด ผมเนี่ยเอาการ์ดวัวยัดสมุดอีกใบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเนาะนะครับ การ์ดวัวยัดสมุดใบหนึ่งก็จะได้เพิ่มเรื่องของการ ignore defense นะครับ 50% อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ หลายๆคนอาจจะว่าเฮ้ยคนเป็นขนาดกลางใช่ไหมการ์ดวัวมันจะมีผลได้ไง ผมขอไล่นะครับ คุณไปดูคลิปการ์ดวัวไม่ใช่ทุกอย่างนะ ผมอธิบายไว้แล้วว่า ignore def ของการ์ดวัวที่ยัดสมุดเนี่ยเจาะเกราะทุกขนาดขอโทษนะ มัน เพิกเฉยต่อการป้องกัน defense เนี่ยทุกขนาดนะครับผมไม่ได้แค่ขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่มันโจมตีขนาดใหญ่แรงขึ้นอ่ะทีนี้มาดูอย่างอื่นก็ใส่พระคุมอลิสใส่ทางด้านของโรซาบาสเลตนะฮะเพิ่มการ ignore defense นะครับ ประดับเนี่ยการ์ดนี่ไม่มีผลอะไรเนาะนะฮะถ้าใครมีการ์ดอื่นที่ดีกว่านี้ น่าจะเป็นพวกหมีดำมั้งน่าจะดีกว่านะฮะ ก็ใส่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของ stat กันนะครับ stat ที่จะอัพเนี่ยจะให้เน้นทางด้านของ AGI ทำไมต้องเน้นทางด้านของ AGI เนื่องจากเราต้องการค่าหลบหลีกที่สูงมากๆนะครับผมสูงมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะฮะ คือถ้าเกิน 400 เนี่ยจะยิ่งดีเลยนะครับผมอัพ VIT ไว้บ้าง อัพ DEX เยอะหน่อยนะครับทำไมถึงอัพ DEX เยอะหน่อย เนื่องจากว่าผมต้องการให้ มันตีโดนนะครับ ตีโดนสำคัญกว่าตีแรงนะใน PVP คือคุณจะตีเป็นล้านอ่ะเดี๋ยวถ้าคุณตีไม่โดนเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ที่เหลือก็ลง strength กันไปตามพอสมควรแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็สลับสลับคุณอาจจะลด strength ลงกว่านี้อีก แล้วไปเพิ่ม VIT อันนี้ผมว่าก็ดีนะครับ เดี๋ยวคุณลองดู damage ที่ผมมีแล้วลองปรับเปลี่ยนเอาตามที่คุณชอบแล้วกัน Attack ยืนเมืองของผมนะครับ 2,900 นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอ buff แล้วจะเป็นเท่าไหร่ buff EDP นะครับ จะเป็น 3,600 เกือบ 3,700 แล้วนะฮะอ่ะมาดูถึงเรื่อง skill กันบ้างนะครับ skill ที่ผมอัพนะครับเน้นๆนะครับ improve free นะครับอัพเต็มเมื่อปลดล็อก job ก็อัพเต็มเหมือนกันทำไม เพราะว่าวิ่งเร็วขึ้น เพิ่มค่าหลบหลีกนะครับ มุดดินเต็มนะครับ Ambush 10 นะฮะ Ambush เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้ใช้โจมตี combo กับ Sonic Bow คือเมื่อคุณหายตัวนะครับมุดดินเนี่ยแล้วโผล่ออกมาใช้ skill Ambush เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูติด stun แล้วทีนี้คุณก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับคือค่อนข้างแรงนะ Ambush ใน PVP คุณอย่าดูถูก damage มันนะครับผม อันนี้อัพมีดพิษเพราะว่าจะทำให้เราตีคนแรงขึ้นนะครับ นิดหน่อยก็เอานะคือคุณกดธาตุยากอยู่แล้วคือคุณไม่รู้ว่าคนที่คุณจะไปตีเขาใส่เสื้อธาตุอะไรอยู่ถูกไหมนะครับ skill นี้เนี่ยไม่ได้เน้นไม่ได้จำเป็นเลยนะครับเนื่องจากว่า <coughs> เราไม่ตีธรรมดาอยู่แล้วนะแต่ว่าคือ point มันเหลือนะครับก็เลยอัพไปเอามาดูกันต่อนะครับ Sonic Bow นะครับผม อันนี้เต็ม Backslide เต็ม 10 นะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องหลังปลดล็อก job นะฮะอัพพวกนี้ปลดล็อก job ก็อัพ Sonic Bow 15 อยู่แล้วเนาะนะครับ Venom Dart เนี่ยเท่าที่ผมลองอัพอันนี้ผมยังไม่ได้รีเป็นสายที่ดีกว่านี้นะคือผมลองอัพแล้วลองเล่นแล้วซึ่งผมมองว่า Venom Dart เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเนื่องจากปารอบหนึ่งเสียขวดพิษนะครับผม <laughs> คือมันลงทุนเกินไปอ่ะทีนี้ EDP ครับอัพเต็มแน่นอนอยู่แล้ว skill นี้เนี่ยอัพด้วยนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราหายตัวหรือว่าจะเป็น backslide เนี่ยมันจะมีระยะเวลาหน่วงนะครับผมเพิ่มขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น <coughs> ให้เห็นภาพง่ายๆนะเวลาคุณจะใช้ skill Grim Tooth เนี่ยคุณต้องหายตัวหรือมุดดินก่อนถูกไหม ถึงจะใช้ Grim Tooth ได้แต่เมื่อคุณเนี่ยอัพ skill นี้เนี่ยจะทำให้ระยะเวลาหายตัวหลังจากที่คุณโผล่ขึ้นมาบนดินแล้วเนี่ย มันยังอยู่ได้ยาวขึ้นคุณจะยังใช้ skill Grim Tooth ได้ต่อเช่นเดียวกัน skill Ambush เนี่ยบอกว่า <coughs> โผล่มาจากหายตัวแล้วจะมีเอฟเฟกต์ติด stun แต่คุณสามารถใช้ Ambush หลังจากโผล่มาสักพักหนึ่งได้ถ้าคุณ อัพ skill นี้ก็จะยังมีเอฟเฟกต์ติด stun อยู่ถ้าไอ้ skill นี้ถ้าผมข้อมูลผิดแย้งผมได้นะผมไม่ชัวร์มากแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจ <laughs> ว่าน่าจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะ EDP อย่างที่บอกอัพเต็มและทีนี้เนี่ยไอ Meteor Assault เนี่ยผมลองใช้ดูแล้วคือมันไม่มีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยนะแต่ถ้าคือ point มันเหลืออยู่แล้วก็อัพไว้ก็ได้นะครับผมส่วน Soul Breaker นะครับผมไม่ได้อัพเลยในที่นี้แต่เท่าที่ผมไปลองเล่นดูผมว่า work ที่จะอัพ แต่ว่าต้องอัพให้สอดคล้องกับ dex ที่คุณมีนะคือไม่เน้นแรงแต่ว่า คือคุณมี dex เท่าไหร่อ่ะที่จะลดไล่ให้มันแบบไม่มีหลอดอ่ะอัพไปเท่านั้นแล้วก็ ถามว่าทำไมต้องอัพนะครับผมเท่าที่ผมไปลองดูนะตัวที่จุกจิกเราก็คือพวก Rogue และ ทางด้านของ Alchemist สาย Hellplant นะคือ Rogue เนี่ยมันโผล่มายิงเราไกลๆและทีนี้เนี่ยเราจะเข้าไปฆ่ามันมันมุดดินหนีถ้าคุณไม่ได้มีการ์ดขุดเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากแล้วนะครับแต่ถ้ามีการ์ดขุดก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณมี Soul Breaker เนี่ยคุณสามารถโยนไกลๆใส่ Rogue ได้มันอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้จะต้องรอดู damage ก่อนนะครับผม ส่วน Alchemist สาย Hellplant เนี่ย เราไม่สามารถเข้าไป Sonic Bow มันใกล้ๆได้เลยคือยากมากนะครับผมนอกจาก slow แล้วยังแรงหายตัวเข้าไปก็ไม่ได้ Hellplant ตรวจจับได้นะครับผมยังมี buff อะไรสักอย่างที่ทำให้ผมตีไม่โดนด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ buff อะไรนะไม่เคยเล่น Alchemist นะครับ ทีนี้ก็เลยมองว่าใช้ Soul Breaker โยนใส่มันเนี่ยอาจจะฆ่ามันได้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะโยนโดนหรือเปล่า มาพูดถึงเรื่องต่อไปครับคือเรื่องของ rune นั่นเองนะครับเรื่องของ rune มาดูกันว่าอะไรบ้าง rune ในที่นี้นะครับผมเอาเน้นๆหลักๆแล้วกันนะครับคืออัพขึ้นมาเนี่ยเป็น rune Ambush อยู่แถวๆนี้นะครับ เติมแต่งด้วยทางด้านของ rune เพิ่ม damage หลังจาก เป้าหมายติด stun คือทำไมอัพ rune นี้เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ Ambush เนี่ยหลังจากออกจากหายตัวจะทำให้เป้าหมายติด stun และทีนี้เราจะปิดด้วย Sonic Bow มันจะเพิ่ม damage คุณได้มหาศาลมากนะมีกี่จุดเนี่ย15 30 แล้วนะครับผม35คือค่อนข้างแรงมากนะครับผมไม่รู้ว่ามีจุดอื่นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผม ไม่ได้แบบหาจนท่วนถี่นะน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ rune Sonic Bow อัพให้หมดนะครับ เพิ่มฮิตคือความแม่นยำนะครับ 15% อัพไป ลด delay อัพไปนะครับ rune นี้เราจะใช้มีดพิษเคลือบแล้วไปตีคนอัพไปแรงขึ้นนะครับ ที่เหลือที่สำคัญก็คือเจ้าตีขนาดกลางแรงขึ้นนะครับผม 7.5 คือ 3 จุดจุดละ 2.5 อัพด้วยนะครับ <coughs> ตีคนนะครับมีอยู่ 2 จุดจุดละ 2.5 ตรงนี้ 2 จุดนะครับอัพด้วย แล้วที่เหลือนะฮะที่ผมมองว่าสำคัญนะคือ rune นี้ครับหลังจากกด backslide คุณจะวิ่งไวขึ้น 25% เป็นเวลา 5 วินาทีอันนี้ดีมากเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ rune นี้นะครับหลังจาก backslide นะครับผมคุณจะเพิ่มค่า flee 15 นะครับเป็นระยะเวลา 5 วินาทีคือมันช่วยคุณได้นะครับระดับหนึ่ง อัพไปนะครับส่วน rune ปาขวดพิษถามว่าผมต้องอัพไหม ผมมองนะ ถ้าใครที่ rune ยังไม่ได้เฟืองเยอะเท่าผมเนี่ย ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับแต่ถ้าใครเฟืองเหลือๆนะ ผมว่าอัพไปก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่ามันจะมี Paladin หรือ Knight บางตัวที่เราหมั่นไส้มันมากๆคือมันถึกมากคือ Paladin เนี่ยคือถึกมาก ปาขวดพิษล้มได้ครับ ผมลองมาแล้วนะฮะพอที่จะล้มมันได้อยู่ อ่ะโอเคตามนั้นนะครับผม rune อื่นๆเนี่ยไม่ได้เน้นมากแล้วนะครับที่เหลือนะครับพวก contribute ที่เหลือนะ ให้เน้นพวกค่า flee ค่าฮิตนะครับผม แล้วก็ attack นะฮะ คือเรียงๆกันแบบนี้เนาะนะครับ ก็ไล่ๆมันให้มันหมดอะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องอาหารการกินนะครับอาหารการกินนะครับ กุ้ง 6 จานตีคนแน่นอนนะครับ แล้วก็อื่นๆนะฮะผมจะกินเป็นทางด้านของ strength นะครับเอ้ยหมดแล้วเหรอ strength ยา strength ผมหมดนะเดี๋ยวไปซื้อแป๊บนะฮะ คือถ้าคุณหมันจริงๆอ่ะแบบคุณจะแบบใส่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณกิน strength B ก็ได้นะครับไม่มีใครห้ามนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกินแบบ strength B เลยนะครับผม แบบกะว่าเอาตายอ่ะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะกิน เฮ้ยผมมีตัง ไม่ <laughs> มีตังค์ซื้อครึ่งราคา โคตรจนเลย <laughs> โอเคผมกิน strength A ไปแล้ว B ไปแล้ว แล้วก็กิน AGI ด้วยนะครับ กิน AGI เพื่อเพิ่มค่าฟรีนะถ้าใครแบบอยากโหดกิน B ไปเลยนะฮะ คือมัน อ่ะเอาให้สุดอะไหนๆก็เอาแล้ว แล้วก็กินอันนี้ด้วยสำหรับแอดสายนี้นะฮะ ใช้มีดจะทำให้ตีคนแรงขึ้น อันนี้ด้วย คือแบบคุณจะตีคนอ่ะ คุณจะฆ่าคนและ 9,000 อยู่ช่วง 15 นาทีผมว่าสะใจมากๆ เพราะทำให้คุณตีแรงขึ้นเยอะมากนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพอตรงนี้เสร็จไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะนะฮะ เฮ้ย คนหายไปไหนหมด เหลือ 15 คนละ ไปดูกันครับว่า damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ skill ที่ผมจะใช้ก็ buff 2 อันเนาะนะครับ อ่ะ backslide ที่ผมพูดถึงพออัพ rune เห็นไหมครับ วิ่งไวครับ คือถ้าคุณไปใช้ hiding นะ ไม่ได้กินนะครับผมคุณไล่ฆ่าใครไม่ได้กินแน่นอนลำบากนะฮะ เล่นในน็อกค่อนข้างได้เปรียบกว่าชาวบ้านเพราะว่าตั้งคีย์ลัดได้เหมือนคุณเล่น MOBA เลยนะครับ ขอสัมผัสหน่อยโอ๊ยแม่งถึกว่ะ จบแล้วนะครับผม damage หายไปไหนหมดเนี่ยนะฮะ คือมันติดบล็อกหรืออะไรวะ เฮ้ยมึน คือเดี๋ยวนะ คือเขา <laughs> นี่คือผมไม่รู้ skill ไง คือถ้าแบบรู้เขารู้เราอะไรเงี้ย เออ มันก็ยังพอว่าถูกไหมแบบว่า เอ้ย skill เขาอะไรวะทำไม เขาโดน damage เป็นแสนนะ แต่เลือดไม่ลดนะครับผม The Hulk ว่ะ คือแบบ เฮ้ย แล้วเราจะฆ่าเขายังไงวะ เอาแอดตัวนี้แหม คือเขาน่าจะแบบ ผมจะฆ่า <laughs> โอ้โห ไม่ไหววะ เลือดเขาเยอะจริงนะฮะ เขาปั๊มสู้ด้วย ไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยว มัวแต่พูด แหม มองมันโผล่มาต่อยเลยว่ะ อ่ะ นะครับผม เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คือเขาปั๊มสู้เมื่อกี้เขาปั๊มสู้ คือมันไม่เชิงว่าไม่ลดนะ หายไปไหนหมดวะเนี่ย คือโดยส่วนตัวนะ ผมชอบการเน้นใช้ backslide มากกว่า เฮ้ย โอ้โห มิดว่ะ เดี๋ยวนะ มิดได้ด้วยวะ ถามจริง เฮ้ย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  โหยิง เอาใหญ่เลยเอาใหญ่ เดี๋ยวเราจำชื่อมันไว้ครับเดี๋ยวเรากลับมาเมื่อกี้โดนหันแจมนะครับผม ทำไมมิดวะติดแพรรี่เหรอเมื่อสักครู่ อ๋อเอาใหญ่เลยนะ หาไนท์ตัวนั้นให้เจอฮะ น่าจะยังอยู่แถวล่างๆมั้งเห็นคนอยู่ด้านบน85นึกว่าจะทีเดียวตายคือเมดมันจะมีอ้าวมองมันไปแล้ว เมดมันจะมี energy code อยู่เดี๋ยวผมหาไนท์ตัวนั้นให้เจอ ไม่เห็นเลย นี่ป่าวะอ๋อไม่ใช่ What อู้เอาเรื่อง เอาเรื่อง คือเห็นไหมคือขนาดไนท์ยังโดนเป็นแสนน่ะเพราะว่าถ้าเราทำเอ็มบูทมันติดแบดได้แล้วเนี่ยคือจะโดนแรงมากครับ คือผมเกลียดมองอย่างหนึ่ง มันเหมือนแบบ เดินเข้ามาต่อยแล้วก็วิ่งคือมันดูน่าเกลียดอะถูกไหมคือแบบเหมือนคุณต่อยเปิดแล้วคุณเปิดวาร์ปหนีได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยนึกภาพแบบชีวิตจริงแม่งแบบ ถ้าไปต่อยเปิดเขาก็ต้องมีโดนสวนบ้างถูกไหมแต่อันนี้มันเหมือนแบบ มันโผล่มาจากอากาศอะต่อยปุ๊บแล้วมันเปิดวาร์ปเราหนีไป <coughs> ไม่มีโอกาสให้เราได้สวนเลยนะ อีกนิดเดียวฮะนี่เป็นไนท์ใช่ไหมซันโต้นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาแก้แค้นนะคือเมื่อกี้เลือดผมเต็มเมื่อวานไม่ชัวร์ เราแบทเราโดน2ดอกติดนี้ถือว่าโหดนะอ้าว เดี๋ยวนะมาเกิดในร่องก็ได้เหรอครับ นี่ยังฆ่าไนท์ไม่ได้แบบชัดเจนเลยนะ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย อับ คือเดี๋ยวดิ ผมพยายามหาไนท์แอดนี่มันโอ้จุกจิกจริงๆ เดอะฮักไอตัวนี้ปล่อยไหม ไอเดอะฮักนี่คือถึกจนแบบไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คูเซเดอร์ฮะปล่อยเข้าไป เจอเลยว่าอยู่ไหนวะ คือถ้าไม่ใช่ Knight กับ Crusader เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนผมโซทีเดียวตายหมดนะ แต่แบบบางคนเขาก็บางเกินนะ แค่จะมาเก็บ point เฉยๆถูกไหม หาไม่เจอแล้วว่า นี่ไงเจอแล้ว ไม่ใช่อ๋อเนี่ยถูกแล้วใช่ครับ ติดบล็อกอีกแล้วอะไรวะ วิ่งหนีผมมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหยิงยับนะฮะ What? ไม่เดี๋ยวนะมันตีคลิ Crusader ตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะอ๋อ 3,000 ผมเห็นเป็น300เมื่อกี้โอ้โห สุดท้ายเราก็ไม่ได้ฆ่า Knight อย่างใจเราหวังนะ อ๋อโดนแบททีเดียวตายเลือดไม่เต็ม สรุปแล้วสุดท้ายก็สู้ Knight ไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่เอานะโชว์เขาหน่อยดิ นะฮะ ติด ไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนละ เอ๋ เฮ้ย มับ วิ่งเร็วจังวะเฮ้ย คิดด้วย นี่ไง วัด คือเขาเลือดไม่เต็มหรือไงวะ <laughs> คือแต่เขาแบดเราแรงมากเลยนะ 40,000 แรงมาก เบิ้ลแม่งเลยสัตว์เบิ้ลใส่แม่ง ทิวมุมแรงแรง 40,000 คือไม่ตายคือเขาปั๊มโชว์เขาหน่อยดิ นะฮะ ติด ไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนละ เอ๋ เฮ้ย มับ วิ่งเร็วจังวะเฮ้ย คิดด้วย นี่ไง วัด คือเขาเลือดไม่เต็มหรือไงวะ คือแต่เขาแบดเราแรงมากเลยนะ 40,000 แรงมาก เบิ้ลแม่งเลยสัตว์เบิ้ลใส่แม่ง ทิวมุมแรงแรง 40,000 คือไม่ตายคือเขาปั๊มสู้ด้วยแล้วเขาปั๊มทีเลือดขึ้นแบบ โคตรเยอะนะฮะ ยังไงฆ่าไม่ได้นะครับ คือของผมต้องสุดกว่านี้นะครับผม คืออย่างน้อยต้องมีการ์ดไฮดงไฮด้าบ้างอะไรแบบนี้ ไม่ค่อยมี Knight เลยครับช่วงเวลานี้มีแต่ Crusader Crusader นี่ปล่อยไปเป็นเหมือนแบบเด็กขี้แตกที่แบบว่าใครก็ไม่อยากเล่นด้วยนะครับ เอ้า ขอทีหนึ่ง เดี๋ยวฆ่า Knight ทีหนึ่งเลิกเล่นเลยนะ คือมันเป็นเหมือนแบบถ้าเขาได้ bash ผมก่อนอะไรเงี้ยแล้วผมก็ คือแปลว่าไอเดอะฮักเนี่ยถึกมาก ไล่ใจเย็น อย่าเพิ่งไล่ <laughs> คือ Energy Code เนี่ยทำให้ mage ถึกแบบถึกเวอร์เลยนะ ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมว่าท่านผู้ชม หลายคนเนี่ย ก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าแอด PVP เป็นยังไงเล่นประมาณไหนนะคือ step ผมก็คงจะไม่ได้แบบดีเลิศเลออะไรก็คือก็แค่แบบเอา skill ที่ผมคิดออกว่าต้องเล่นยังไงบ้างมาลองเล่นให้ดูนะครับผมซึ่งถ้าแบบ มี rune ระดับหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ต้องอัพ rune ขวดพิษก็ได้นะก็จะประหยัดได้เป็นแบบร้อยๆเฟืองเลย เป็น Crusader ครับคนนี้คือ Crusader มันจะมีท่าบล็อกหรืออะไรสักอย่างที่แบบจะทำให้แบบบางช็อต damage มันศูนย์เลยอะคือแบบผมทำ damage เป็นแสนแต่มันโดนศูนย์ ซึ่งผมก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะฮะแต่เขาเป็น skill เขานะโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ อย่าลืมนะ ติดตามผมนะที่แฟนเพจกัปตันไทยแลนด์นะครับ ผมใน Facebook สามารถไปถามหลังไมค์กันได้นะฮะอ๋ออย่างหนึ่งนะ คือในเกมเนี่ยทักมาเนี่ยผมก็ตอบนะ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้ถามในเกมเท่าไหร่ เพราะว่าคือมันตอบยากครับ คือมันพิมพ์ได้สั้นนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ มันพิมพ์ได้ไม่ยาว แล้วก็พิมพ์ยากด้วยนะครับผม ดังนั้นเวลาคุณถามคำถามแล้วมันจะอธิบายยากมากนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยังอยากฆ่า Crusader ที่ชื่อซันโตอยู่อ่ะ นะต้องหาให้เจอ <laughs> เดี๋ยวบอกลาไปแล้วนะ แต่แบบยังไม่จบนะฮะ ไอตัวตรงกลางนี่ปล่อยมันมาถึกจริงนะครับ ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้าง แต่น่าจะแบบของลด damage จากคนเยอะนะฮะ คือบางคนเข้า PVP ก็ไม่ได้แบบอะไรมาก แค่จะเก็บ point ถูกไหม ก็ไม่ได้ทำของมา คือตรงนี้มันเลยแบบก็วัดกันไม่ได้ คือดูจริงๆ เดี๋ยวต้องไปรอนู่นเลยกี่วอ อะไรวะ <laughs> แอดคีนี่แบบลืมไม่ได้เลยนะ เอิม เนี่ย คือพาลาดินเขาจะมีท่าอะไรสักอย่างที่แบบเราตีไม่โดนเนาะ อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ